สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ้เอี้ยง Channel แล้วก็แหล่พารวยสิบห้าครับมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตามตัวเลขแนวทางของพ่อเพชร หลายคนหลายคนเราไปตามคำเอ่ยโค้งสุดท้ายได้ได้แอดมาสั่นมาหอดจอดถึงครับมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางงวดต่องวด มือนั่นเป็นพญานาคขึ้นรถเพิ่นแล้วเพิ่นก็ตีออกมาเป็น ห้าสี่สองบ่ ตัวมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าฝัน เพราะว่าเอาเหล็กไปเสี่ยงแล้วมาฝันแล้วตำรวจจับพี่น้อง ไปฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจ๋าก่อนจะรู้รูปแบบแนวทางความฝันของเพิ่นจะออกมารูปแบบใด ก่อนชมคลิปนี้พี่น้องฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพร้อม ไปพี่น้องครับ ตามทีมงานกันไปไปบอกไปจากกับพ่อเพชรครับพี่น้องครับเชิญครับ
ดำเนินงาน
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้องเอฟ
ฮะ
ซี ทุกท่านครับสวัสดีพ่อเพชร
เอา
อ่ะสวัสดี
ครับพี่น้อง
ฟังเดี๋ยว
พ่อ
เอฟ
ฟังเดี๋ยว
เพชรสวัสดี
ซีทุกท่านครับสวัสดีคร
เอาสวัสดีครั
ครับ
ับ
บ
สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ยมาอีกแล้วบ่เนี่ย
อืมมาอีกแล้วครับผม
โอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีแอดมิน
อืม ค่ะสวัสดีพ่อเพชร โอ
เอ้อสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
เออกินเขาวอิ่มไร้สะพานมา
ครับผม
โอ
เป็น
เออ้
ย
ช่วง
ปากบ่ออกแล้ว
ช่วงต้องวัด
กินตำบักหุ่งนะ
โอ้
แม่นกินข้าว
แซ่บแซ่
ตำ
แซ่บหลาย
บแซ่บแซ่บ
หงแซ่บคักแซ่บเนี่ยครับ
ตำตำ
จานเดียวก็พ่อซัดสองจานเลย
อืม
ส้มตำพ่อเพชรพี่น้อง
หุ่งกระได
ว่า
ส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำส้มตำอุดร
อืมครับผม
ร้านพ่อเพชรนี่ละ
โอ้ขายมาจากปีแล้วกับพ่อ เอาเรื่องตับกหุ่งซะก่อน
อยู่บ้าน
อายุยุ่งเทพบ่
โอ้ยพูดแล้ว
แต่ก่อนขายยุ่งเทพ
ปล
อืม
อยู่อยุธยา
า โอ
อื
้
ม
วังน้อยอยู่เขตนั่นละ
อืม
อืมไปยุ่งเทพสามสิบปีพุ่นเด้ร่วม
ขาย
เอาแสดงว่า
สามสิบปี
เอฟ ซี ทั้งคุณก็มีตัวนี้ผู้เพิ่นเห็นหน้า
โอ้เยอะเยอะเยอะแจ้งเกิดอยู่นวนคร
อืม อืม
แจ้งเกิดร้านส้มตำอุดรที่นวนครแล้วก็เขตวังน้อยเขต
อืม
เอ่ออยุธยาแถวนี้
อืม
สุดท้ายก็มาตั้งหลักอยู่เอ่อ
จันแล้วไม่ค่อยเราได้กระดาษ
หมู่บ้านดีๆแลนด์ เขตอยุธยา
บ้านเฮาเลยติ
อ่าอำเภออุทัยไหม
อ่า
อืม
อำเภออุทัยมาเปิดร้านอยู่หั่นล่ะ
โอ้พูดนะ
แม่น
ตั้ง
ช่วงต้องวัดฝันมาได้ก็พอ
อืม
ฮะ
ช่วงเฮาต้องวัดไหม
ต้องวัด
แม่น ฝันไปได้กรรมยังล่ะ
โอ้ช่วงโอ้ช่วงตองวัดนั่นแม่นบ่
แม่นที่มาเบิ่งรถมันนั่น
มันเป็นแต่เว้าอยู่บ่ล่ะฮะ
บ่เป็นหยัง
ฮะ
เขาตีไปหลายแล้ว
มันเป็น เรื่อง อนาจารบ่บ่แม่นเด้
บ่เอฟซี เขาก็อย่าไปเว้าตอนนั้นตอนนั้น
แม่นครับผม อันนั้นความฝันครับ
ความฝัน
มันไม่เป็นฝัน
เออความฝันความฝัน
เออ มันก็ฝันตอนต้องวดเนาะฝันว่า
เออ
ได้ เอามือไปจับอันของ
เออ
อืม
นั่นละ
เออผู้เพิ่นเสียแล้ว
เออ
อ่า
มันเสียไปแล้วมันบ่ยัง
อ่าเสียแล้ว เพิ่นนอนอยู่กัน ก็ก็บ่ได้ไปนอนนำเพิ่นดอก
เออ
อืม
แต่ว่าย่างย่างไปไปเห็นเพิ่นนอนอยู่กันนี่ก็
ครับ
อืม
เขาตีไปจะได้กับมือนะ
ไปจับของอันหักของแพงเพิ่น
เออเออ
เออก็เลยตีเป็นอ่ะมันมีผู้หญิงสองคนมันบ่ก็เลยตีเป็นสอง
ครับ
สี่ห้าบ่
อืม
อืม
อ่า
ช่วงจังหวัดไปน้อง
หรือหรือว่าผู้หญิงเป็นหยัง
อืม
อัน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 นั้นเพิ่นน้ำหยังน้ำห้าให้น้ำหกบอกให้น้ำสี่
สี่ สี่เลยเนาะ
เต้
แม่น
นั่นน่ะผมก็เลยว่าสองสี่ห้าแม่นบ่
แม่นแม่น
เออ ที่นี้
มาฝันตรงวัดหรือมาฝันเองเมื่อไรอีกฝันมาขึ้นนี่บ่
รอขึ้นว่านนี่
อืม
ขึ้นว่านนี่มา ฝันอีกรอบหนึ่ง มาเอาเอาเอาสองสี่หาน่ะมาเสียงเบิง
เออ
เออ
เออสองสี่หามานอนเสียงเบิง
อ่า
เออ
อืม
วันนี้ มันมีผู้ชายผู้หนึ่งมา โอ้นักเลงคักหมอนี่
อืม
เออ
เออ
มาเอาถือปืนมาจะมาฆ่าผม
โอ้
อืม
ไม่ฝันน่ะ
อันนี้ฝันเด้ในฝันเด้ให้ฝัน
อืม
อืม
ผู้ชายตัวใหญ่ดำ
อืม
โอ
ไอ้เหี้ย้
ๆอืม ถือปืนมาสิ มาฆ่าเฮาจูนปังปังมาผมก็สูนว่าสูนน่ะบักนี่แห้งซะเนาะว่ะ
อ่า
ไม่ฝันน่ะ
สูนคักอีหลีเด้เออ
อืม
อืม
ห่วยมา
อืม
อัน
เขาถือปืนมาจิ
อ่าแม่นมันถือปืนมา
อืม
อืม
มาที่นี่ ปืนในปืนน่ะมีปืนอยู่สองกระบอกหรือสามกระบอกนี่ล่ะ
ปืนน่ะ
อืม
อ่าแม่น
อืม
ปืนสองกระบอกหรือสามกระบอกนี่ล่ะ
อืม
อ่า
อืม
อ่าที่นี่ ผมก็เลยเล่าได้อีอีดาบนะคาปตาเนี่ย
เออ
อืมนี่
ฟันเลย ฟันมักอันนั้นน่ะ
ดูครับ
ไม่ฝันน่ะ
ไอ้ฝันน่ะฟัน มุนลุยปุ้ยเว้ย
สู้กันเลย
โอ้สู้กันทุนไหล
อ่าศูนย์แห้ง
อืม
อืม
ปืนไม่ประโยชน์ตัวนี่เขาถือมา
มันบ่ทันได้ยิงเนาะ
เต้
เออ
สวน
อืม
ฟันก่อน
ก่อนเลย
<laughs> มันถือปืนมันกลัวที่ดาบฟัน
เออ
มุนลุยปุ้ยว่ามันฟันหยวก
เต้
เออ
เออ
โอ้
ใน
เละเลย
เออ
ในฝันนั่นนะครับผมเออ
เออเออ
เออ
บาดที่นี่ตำรวจนอกเครื่องแบบมาหลายท่านอยู่
อืม อืม
โอ้คือ
มันมันบ่ได้นับเนาะว่ามีจัก
อืม
ครับผมครับ
คนอยู่ มันเป็นสี่ห้าคนมันบอก
อืม
เออ
อ่า
ไม่ฝันน่ะ
อ่าในฝัน
อ่าอ่า
อืม
ฮะล่ะมานอกเครื่องแบบเพิ่นเลยว่า ห่วย ฆ่าคนตายนี่คดีนี่มันยี่สิบปีพุ่นเด้ว่าซั่น
โอ
เอ้ยยะ
ในในฝันเด้เพิ่
้
เออ
นว่า
เออ
ยี่สิบปี
อืม
พุ่นเด้
อ่า
อันพ่อว่าซั่น
เออ เออ ตำรวจว่าน่ะ
อ่า เจ้าคันเจ้านั่นเจ้าติดคุกนี่เจ็ดสิบปีพุ่นเด้เจ้าจังสิได้ออก
โอ
ปอด้โทษ
อืม
ไม่ฝันน่ะ
บัดนี้เออโอ้ยตกใจเสด็จขึ้นมาเอาเออเออใครแนวฝัน
โอ
อืม้
คือ
<laughs> นอนหนูเมียขึ้นมาเออแน่ใครแนวฝันน่ะดอก
เออ
คือ
เออ
ขาคนตายละไป
อืม เออ
แม่นในในฝันนั่นน่ะ
เออตำรวจเขามา
อืม
แม่น
อืม
ก็ได้แจ้งข้อหาทันทีเลย
ตำรวจมา เออเขาบอกว่าโอ้ข้อหานี่ยี่สิบปีได้เนี่ย
อ่า
เออ
อืม
เบ้าออกมาเลยเด้
โอ
เออ
อืม
เขาบอก
้
ว่า
อ่าผู้ชายสี่ห้าคนนั่นน่ะที่มาน่ะบอก
เออ
ครับผม
อ่า
ยี่สิบปีพุ่นเด้
อืม
อ่า
เจ้า เจ้าเจ็ดสิบปีเจ้ายังสิได้ออกเด้
โอ้
เจ็ดสิบปีจัง
อืม
เจ็ดสิบ
สิได้ออก
เออจังสิได้ออกเด้
ออก
อ่า
เจ็ดศูนย์บอกพี่น้อง
อ่า
อืม
นั่นล่ะ
เออ
ลองเสี่ยงเบิ่งได้ได้ตัวนี้ล่ะ
อ่า
อืม
เอาสองสี่ห้าไปเสี่ยงฝันเบิง
แม่น
อ่า
อ่าก็เลยมาฝันว่าขาคนตาย
แม่น
อ่า
ครับผม
มันศูนย์แหม
ว่าตำเออ
ศูนย์แห้ง
ศูนย์แห้ง
อ่า
อืม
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 ศูนย์แห้งเขาเขาจะมาหาเฮา
เออเฮาขาก่อน
อืม
กลัวได้อีดามาแต่ไสบุ
เออ
อ่า
ฟันบาดเดียว
เขาบ่ได้พกเด้
เออ
เออบ่ได้พกแต่
อ่า
เออ
กลัวอยู่แถวแถวนั้นล่ะ
มันจะมีดฟันไก่นี่
ในความฝันน่ะ
เออ
เหรอจี
เออ
เออฟัน
เออ
จั่วจั่วจั่วขาด
มุนฟันจนมุนอุ้ยปุ้ย
มุนปุยว่ะ
หมุนเลยคนผู้นั้น
อ๋อ
เออ
จิตเขาถือปืนมาสิ
นั่น
ถือปืนมาในความฝันเนี่ยเห็นเห็นเห็นเป็นปืนยาวหรือปืนสั้นวะ
ปืนยาว
อืม
ปืนยาว
เออ
เพราะว่าจะได้ติดคุกจะได้ยี่สิบปี
แม่น
คดี
บ่แม่น
ร้ายแรง
เขาบอกว่า เออเขาคดีนี่มันยี่สิบปีพุ่นเด้ว่าซั่น
อ๋อ
อ่า
อ่าแล้วเจ้าสิอยู่จนพุ่นละเจ็ดสิบปีเจ้าจังสิได้ออก
อายุเจ็ดสิบปีเขาจะได้ออก
ซั่น เอออายุเจ็ดสิบปีจังสิได้ออก
อ๋อ
อ๋อ
เจ็ดสิบได้ออก
อืม
นะ
เลยพอไว้
แสดงว่า
เออเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ปัจจุบัน
ได้ออก
ได้ออก
อ่าลองเสี่ยงเบิ่ง
เออบ่เสี่ยงแล้วเอารถแล้วนี่
เนาะ ฮะ
บ่เสี่ยงแล้วเอารถแล้ว
บ่
อืม
เออ
แสดงว่าห้าสิบปีตัวเสร็จ
อื้อ
อืม
ยังละมาเองคือเป็นห้าสิบ
เอา ห้าสิบปีตัวถ้าติดคุกก็ยี่สิบปีเจ็ดสิบจังสิได้ออก
เออ
อายุตอนมันสิออกห้าสิบบ่
เอา
หมาอย่างฉลาด
เอาเอา
เอาห้าสิบตัวติดคุกยี่สิบปี
เออ
เออ
พอดีเป็นเจ็ดสิบจังสิได้ออก
อืม
เออ
กันไว้เลยเฮา
อืม
การหาศูนย์ไว้นำเนี่ย
กันเดี
อืม
เอ้ยอันนี้ข่อยมักมักนำเล่าได้อย่างนี้
กันเดี
พี่
เออ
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 อ่า
โอ้หมาเองมัก
แต่
อ่า
ชุดนี้
เข้าทางเลยพี่น้อง
แต่ว่าให้ฝันน่ะจูนแห้ง
เต้
เออ
เออ
อืม
อ่าตกใจ หัวเมียมาเออโอ้ยฝันทั่วนี่วะ
เออ
อืม
เออฝันทั่วนี่วะ
เงียแตกเลยเหรอเตี้ย
เออโอ้ย ตายแล้วกูวะ
อืม
ลาดต้มตำ
ตายแล้วกูได้ที่ขายแต่มังหุ่ง
<laughs>
หูเมื่อนี่นะหูเมื่อมานี่นะแตกเลยเจ้
หัวเมียขึ้น มาหัวเมียมาโอ้ยฝันว่าจะเนาะ
เออ
เออโอ้เอาเอายี่สิบไปลดเจ็ดสิบดิบ่เหลือห้าสิบ
เออ
แม่น
เอาแสดงว่าเพิ่นห้าสิบปีติดคุกยี่สิบปีเด้
อืม
เออ
เออ
เจ็ดสิบปียังสิได้ออกไหม
เออ
เออ
อ่า
เนาะตีเอาจ้ะพี่น้อง
นี่จังได
ก็อ่าตามความฝันมันจะเป็นสั่นเนาะ
จักแล้วล่ะ เออ
เอากับ
ยี่สิบกับเจ็ดสิบ
เออ
อืม
กับสอง สี่ห้าเป็นตองหวัดมา
เออ
อ่า
นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางพ่อเพชรเนาะ
อืม
กันใช่ไหมห้าศูนย์
นะ
เอา
กันรถแล้ว
การหาศูนย์บ่
เอา
มีทำนี้นึงน้อยเลขเนาะ
เอาสองสี่ห้าไปเสี่ยง
เออ
อ่า
แต่ว่าไปได้สองศูนย์กับเจ็ดศูนย์
อ่า
ตัวกันห้าศูนย์
หาศูนย์เป็นตัวกัน
อืม
โอ้อันนี้พี่น้อง เอฟซีทุกท่าน
กันซื้อนะพี่น้อง
เออ
เอากันไว้ซะนะ
พี่น้องมาตัวใดก็จังไปพิจารณาเอาเนาะ
ลูดศูนย์น่ะนะ
อ่า
เออ
ว่า
อืม
ลูดลูดศูนย์น่ะนะ
ศูนย์แห้งเต้
เออ
โอ้
ศูนย์สองฮอดศูนย์เจ็ด
เออ
โอ้
โอ้ตัวเดียวพ่อเพชรมามาศูนย์บ่
โอ้ผู้ใด
ลูดศูนย์น่ะนะ
คือว่าศูนย์คักบักอันนั้นก็ศูนย์เจ้าก็ศูนย์
อืม
อืม
ศูนย์จนขามันตายแล้ว
อ่า
ขาผู้ชายตายนี่
อืม
เข้าภาษาเขาก็สิยิ่งเนาะ
ผู้ชายตาย
เออผู้ชาย
ผู้ชายบ่ตาย
เขาบ่เห็นมันนอนตายบางงางนี่เห็นแต่เป็นอันชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ผู้ชาย
จักผู้ชายผู้หญิง
คือเป็น
เป็นชิ้นแต่ว่า
สับละเอียดเลย
มุนมุนปุ้ยเลยเนาะ
อ่า
ปาดหาศูนย์คือว่าบ่
อืม
อืม
มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่ว่ามันเบิ่งมันสิบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นร่างกายคนดอก
โอ
ว่าเฮาจับจับมัน้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
อืม
ผู้ชายตายหา
อืม
จากยางเป็นคนมากคือ
ศูนย์
อืม
ศูนย์ใส่กันสวนก่อนเลย
อืม
มีแต่อันปัจจุบันนี่
เออ มี
ฮะ
มีมักตัวไหนอันมักเอา
มี
มักศูนย์
มันมัน ฮะ
มักศูนย์
แม่น
มันก็เบิดเท่านั้นแหละว่าศูนย์
โอ้เพราะว่าศูนย์แห้ง
บ่
ศูนย์แห้ง
คือมันอ่าตามความฝันเนาะ
อืม
ครับ
ตามความฝันที่ที่งวดนั้นมันก็ งวดอันสองงวดมันได้สองสี่หารบ่
เออ เออ
แม่น
เลยเอาสองสี่หานี่มา
อ่า
มา มาเสี่ยงเบิง
เออ
เออเออ
อ่า
อ่า
อืม
เอาเสี่ยงเบิง
เออ
ก็ มันก็เลยก็เลย
ก็ได้มี
ตามตามที่ความฝันนั่นล่ะ
เออ ๆ ๆ
เราก็เลยบอกว่าเออมันก็ได้สองศูนย์กับเจ็ดศูนย์มา
เออ
อืม
เนาะ
เออ
อืมกันไว้แน่ก็คือห้าศูนย์เนาะแม่นบ่
เออแม่นอยู่ดอกเพราะว่าผู้ชายตาย
อืม
ฆ่าผู้ชายคนตาย
อืม แม่น
ผู้ชายว่าผู้ชายตายเด้พี่น้อง
แม่น
ห้าศูนย์
อืมอ่าลองเสียงดอกเนาะ
รูปแบบแนวทางพ่อเพชรครับพี่น้องไปพิจารณาเอาเนาะ
อืม ก็พิจารณาเอาเนาะ
อืมเสียงเบิ่ง
อืมหันไปทางพ่อสวยน้ำแน่พ่อเพชร
อืม เออเออ
อ่า
เออเอา
เออเอา